โปรโมชั่นวันนี้เพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าที่มีเครดิตนะครับ มีประวัติการผ่อนใน สอง ปีที่ผ่านมานะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับผม ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ห้า ปีนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับทูนะครับที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์อีกเช่นเคยนะครับผมในเวลาเย็นๆนะครับห้าโมงหน่อยๆแบบนี้นะ เราจะมาในรูปแบบของรถตู้เช่นเคยนะครับผมเจ้าคันนี้เลยนะครับผมโตโยต้านะครับ Ventury นะครับเครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด เบนซินนะครับตัว V ปี สองพันสิบสาม นะครับจะเป็นตัวท็อปสุดของตัวเครื่องยนต์เบนซินแล้วนะครับผมคันนี้ ราคาเดิมนี่ตั้งไว้ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมแต่เราไม่ขายทราบกันดีมาไลฟ์สดทั้งทีต้องมีโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นวันนี้รับไปเลยส่วนลดทันที สองหมื่น บาทนะครับเหลือเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับคุณก็ได้เป็นเจ้าของ Toyota Ventury เครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด เบนซินตัว V ท็อปสุดนะครับปี สองพันสิบสาม คันนี้เลยนะครับผมสิ่งที่คุณจะได้ไปในรถคันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะพาดูพาซูมพาชมในแต่ละจุดเลยว่าเสน่ห์ของรถคันนี้นะครับจุดเด่นของรถคันนี้นะครับอยู่ตรงไหนมีอะไรบ้างนะครับตัว Ventury นะครับจะเป็นขาวมุกนะ Ventury จะเป็นขาวมุกนะครับไม่ได้เหมือนขาวตัวของ Economy หรือตัวตู้ปี๊บเล็กนะครับกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะครับไฟตัดหมอกมีครบนะครับมีเซ็นเซอร์หน้าด้วยนะครับคันนี้มาพร้อมชุดแต่งเพราะเป็นตัว V นะครับผมตัว V จะมีพวกสกงสเกิร์ตเนี่ยมันจะดูเต็มนะครับกว่าพวกตัวธรรมดานะครับไฟหน้านะครับไฟหน้าไม่มีคราบเหลืองนะครับไม่มีน้ำค้างนะครับทูพาดูพาชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับมาต่อที่ด้านบนนะครับ แผงจิ้งหรีดด้านหน้านะครับดำสนิทเลยนะครับแผงจิ้งหรีดด้านหน้าดำสนิทนะครับรถคันนี้ไม่มีตากแดดตากฝนอย่างแน่นอนนะครับจอดอยู่ในร่มอย่างดีนะครับกระจกมองข้างครับ Ventury กระจกมองข้างจะเป็นโครเมียมแล้วนะครับกระจกมองข้างจะเป็นโครเมียมแล้วนะครับเหมือนกันทั้งประตูเปิดทุกบานประตูเลยนะครับแม็กก็เป็นแม็กเดิม standard นะครับแม็กก็ยังเป็นแม็กลายเดิมนะครับตรงนี้ยังเป็นแม็กลายเดิมนะครับมารูปแบบของแม็กขอบ สิบห้า นะครับรัดยาง หนึ่งเก้าห้า มานะครับผมดูในส่วนของ body รถกันต่อนะครับดูด้านหน้านะครับดูที่ยางขอบกระจกก่อนนะครับยางขอบกระจกนะครับค่อนข้างแน่นนะครับแน่นทั้งบนและล่างเลยนะครับผมมือเปิดประตูโครเมียมนะครับตามสไตล์ของเจ้า Ventury อยู่แล้วนะครับคันนี้ท็อปสุดของเบนซินนะครับประตูไฟฟ้าหนึ่งข้างนะครับอยู่ในข้างนี้นะครับผม ราคาวันนี้โปรโมชั่นวันนี้เพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าที่มีเครดิตนะครับมีประวัติการผ่อนใน สอง ปีที่ผ่านมานะครับฟรีดาวน์นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับผมผ่อนอยู่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผ่อนอยู่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ห้า ปีนะครับมาดูที่ด้านข้างต่อนะครับสเกิร์ตมีนะสเกิร์ตมีเป็นสีขาวมุกนะครับสเกิร์ตเป็นสีขาวมุกเป็นสีเดิมกับตัวรถนะครับผมกันประตูขอบกันประตูนะครับด้านข้างมีนะครับมาดูที่ส่วนของด้านหลังต่อนะครับ เริ่มต้นที่ไฟด้านข้างนะครับไฟตรงนี้จะยังไม่ใช่ปี สองพันสิบสี่ นะครับจะยังไม่มีครีบนะครีบจะมาในรูปแบบของตัว Minor Change ปีสุดท้ายแล้วคือปี สองพันสิบสี่ นะครับแต่คันนี้ถึงจะเป็นโฉมเก่าไฟเก่านะครับแต่สภาพดีมากนะครับสเกิร์ตหลังมาครบนะครับเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะครับซ้ายขวากลางสองนะครับด้านหลังนะครับตรงด้านส่วนของกรอบป้ายทะเบียนก็เป็นโครเมียมชัดเจนนะครับเราไม่มีรอยตะก้อมาซูมเลยผมผมอยากผมอยาก present มากนะครับสวยมากนะครับไม่มีริ้วรอยกินขอบหรือข่วนแมวเลยนะครับเดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูสักเล็กน้อยนะครับภายในของเขานะครับเบาะจะเป็นเบาะสีดำนะครับจะเป็นเบาะสามแถวนะครับทูจะพับให้ดูหนึ่งข้างนะครับเป็นแบบนะครับเบาะสามารถพับได้ทั้งสองข้างนะครับไปเราเราพับขึ้นจะอยู่ในลักษณะท่านี้นะครับอยู่ในลักษณะท่านี้ถ้าเอาลงมาก็อยู่ในลักษณะท่านี้นะครับผมแต่เบาะตอนสุดท้ายนะครับของเขานะสามารถพับขึ้นได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับเราพับขึ้นก็จะอยู่ในท่านี้เลยนะครับสองฝั่งนะครับเบาะดำนะครับไม่มีขาดเป็นเบาะเดิมด้วยนะเดี๋ยวทีนี้ทูจะพามาดูภายในและหลายๆคนรอชมอยู่นะครับมาเริ่มต้นที่ด้านซ้ายเลยนะครับด้านซ้ายเป็นประตูไฟฟ้าสไลด์เน้นย้ำอีกหนึ่งทีนะครับสามารถเปิดได้จากตรงนี้ตรงประตูนะครับหรือในส่วนของคนขับก็ได้เดี๋ยวทูพาดูนะครับเบาะคู่หน้านะครับในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังครับเบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับสามารถหมุนได้นะครับพักแขนสองข้างนะครับสามารถหมุนได้และที่สำคัญนะครับมาพร้อมเบาะนวดนะครับผมเบาะสองตัวนี้นะครับเป็นเบาะนวดนะครับเบาะนวดยังไงนี่นี่ตากล้อง เดี๋ยวผมจะสไลด์ด้านนี้มาอ่ะลึกๆหน่อยนะครับนี่นะครับเบาะนวดนะครับเป็นเบาะนวดคู่หน้าของห้องโดยสารด้านหลังครับทั้งสองตัวเลยนะครับรถเป็นรถเดิมๆนะเน้นย้ำอีกทีรถเป็นรถเดิมๆนะครับก็มีจอเอาพายนะครับก็เป็นจอเดิมติดรถของเขานะครับเป็นจอเอาพายนะแอร์ราวหลังนะครับแล้วก็แอร์หลุมนะครับอีกสองตอนหลังนะครับพอดีคนไม่ต้องแย่งแอร์กันนะคันนี้ก็เนี่ยมีพรมกระดุมนะครับเรียบร้อยแล้วฝ้าจะเป็นฝ้าเดิมนะเป็นฝ้าพรมอยู่นะไม่ได้มีการปูฝ้าด้านบนนะครับ standard นะครับจอก็อย่างที่บอกว่าเป็นจอพายนะเดี๋ยวดูห้องโดยสารด้านหน้ากันบ้างนะครับคอนโซลหน้าก่อนเลยไม่พูดเยอะสวยจัดนะคอนโซลหน้าผมใช้คำว่าสวยจัดนะครับ ความหยาบของผิวผิวคอนโซลนะครับสวยงามนะครับการดีไซน์ของเขาก็จะมี two-tone ครับรายละเอียดตัวรถครับก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับที่แน่ๆนะครับ Ventury จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับเซ็นเซอร์ของเขาเนี่ยเราสามารถเปิดปิดได้นะครับจะเป็นพวกโซล่านะครับข้างรอบรอบคันคือสมมติมีรถมอเตอร์ไซค์มาอยู่ในมุมอับนะครับหรืออาจจะมองไม่เห็นนะครับตรงนี้ จะมีเซ็นเซอร์เตือนนะครับผมแล้วก็เป็น belt ด้วยนะครับตรงนี้เราสามารถปิดเปิดได้เห็นไหมตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์รถนะครับปิดเปิดได้นะครับตรงนี้ก็เป็นแจ้งเตือน belt นะครับผมตรงนี้ก็เป็นแอร์หลังนะครับเป็นแอร์หลังเปิดปิดได้นะครับบางทีเราไปแค่สองคนบางวันก็ไม่ต้องเปิดแอร์หลังนะครับเปลืองน้ำมันเนาะเบาะนะครับอ่ะดูตำแหน่งเบาะด้านหน้าสักนิดนึงพาดูด้านหลังนะเบาะนะครับ ไม่มีด่างนะครับไม่มีเย็บเก็บงานนะครับเบาะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะ นะครับดูไปพร้อมๆกันเลยไม่มีเย็บเก็บงานนะครับตำแหน่งตัวนี้ก็เหมือนกันนะไม่มีเย็บเก็บงานนะครับผมเดี๋ยวเราพาไปดูด้านหน้าใต้กระโปรงรถของเขาสักหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงสวยงามแค่ไหนนะครับคันนี้ไม่ติดแก๊สนะไม่ติดแก๊สลืมแจ้งไปนะครับไม่ได้ติดแก๊สนะครับแล้วก็ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับผมมาดูด้านหน้าเลยนะครับ สัญลักษณ์มกอย่างแรกต้องดูนะครับ ต้องดูนะ แผงจิ้งหรีดด้านหน้าในส่วนของที่อยู่ตอนในที่คุณมองไม่เห็นคุณดูกิฟอยู่แน่นทุกทุกทุกกิฟนะครับ และที่สำคัญดำสนิทนะครับดำสนิทไม่ใช่บนขาวเอ้ยบนดำล่างขาวอย่างนี้ไม่มีนะครับดำต้องดำสนิทเสมอกันนะครับผมกาวเดิมนะครับ เป็นกาวเดิมนะครับ ตรงนี้ยังไม่เคยโดนหน้าอย่างแน่นอนนะครับผมหม้อลมเบรกก็สวยใสนะครับท่อเทอทุกอย่างก็ใสสะอาดดีนะครับ ไม่มีด่างไม่มีขาดนะครับ ไม่มีตัดต่อนะครับผมเป็นของเดิม original ของเขาเลยนะครับสำหรับวันนี้ทูและทีมงานกฤษฎากู๊ดคาร์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันพรุ่งนี้จะมีเซลล์ท่านไหนมาไลฟ์สดนะครับรถรุ่นอะไรประเภทไหนโปรโมชั่นดีๆแค่ไหนยังไงฝากติดตามไว้ด้วยครับที่เพจนี้เลยกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ